ไม่ บังรถหน่อยมันเห็นต้องยืน
อ๋อต้องยืน
เออเออประมาณนั้นเออถ้าอย่างนั้นนะบัง
ยังไงดีทำท่าไง
ยังไงดีก็เท่ๆได้ฟรีๆไม่เอาไม่เรียบร้อย ไม่เรียบร้อย อีไฟบ้า
อะยังไง
เก๋ๆเออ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  เออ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  ได้แบบพอพอ นี่อย่างนี้ได้อันนี้ได้
ไปแต่งให้อ้วนๆหน่อยไหม
ไม่อ้วนแต่แต่งให้ผอมลงจะมาอ้วนอะไรอ่ะ เนี่ยเนี่ยตรงประตูเลิศนะ ใช่ป่ะประตูเหมือนประตูผ่านมิติมาอย่างเงี้ยเอามาละ
อืม เอาเอา
เอาไหมไปได้ให้
เดี๋ยวเราให้เขาถ่ายเสร็จก่อนไหม
ได้เลย ให้มันดูเป็นมีมิติมีใจปะล่ะ ตรงนี้ก็ได้นะ จริงตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ดูไม่มีอะไรอ่ะตรงนี้มัน ไม่มี เขาปิดหมดเลยนะ ออกไม่ได้ นี่ตรงนี้ดีกว่าปะ ตามมาค่ะคุณ ไหน
เนี่ย
เอ้ยเนี่ยต้องหรอกเชื่อเขานี่ มันเป็นมันเป็นมุมที่เขาถ่ายกันเยอะ
เหรอ
มันจะซ้ำ
มันไม่ดีหรอ
นี่มาถ่ายมุมนี้ ทุกคนขอจอขอใจส่งของขวัญให้หน่อยนี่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  แล้วข้างหลังเป็นต้นอุ้ยเลิศ รอดเลยอ่ะที่รักเธอเดินมาจากมุมเนี้ย
จริงเหรอ
นี่มันหลุดมาจากทวีภพ ไป
แป๊บนึงนะขอวิดีโอนิดนึง
อยู่วัดมหาธาตุค่ะมหาธาตุเมืองเก่าอยุธยานะคะ พ่อแม่พี่น้องปองป่าย อยู่กับคุณสามีสุดที่รัก ไป
ไหนไหนไหน
ไปโน้น
เฮ้ยมันดูยังไงนี่
เออ แล้วหันมาหันหันหันหลังมา เออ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 ให้มีมุมนี้บ้างเออเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อย่ายิ้มมากยิ้มมากมันดู มันดูเออเหลอแล้วเดินเข้ามาอีกเดินเข้ามาอีก มันไกลไปเออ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 
ฮะอะไรนะ
เออ อ๋อเหรอเวลาถ่ายแบบเขาอย่างนี้เหรอ เออมานะเมื่อกี้มันเกี้มันเมื่อกี้เออเออ เออเออเออ
เออเออ
เออเออ อ๋อแล้วคนถ่ายแบบก็ต้องอย่างนี้เหรอ
ได้ ฮะ
เออ
อู้ไปละ
เออ อ๋อเวลาถ่ายแบบก็ต้องอย่างนี้เหรอ
ใช่
เอออ่ะเอออ่ะอย่างนี้นะ
อ่า เราต้องมี energy หน่อย
เนี่ยถ้าเธอเดินออกมาจากตรงนี้เลิศ
ไหน
เนี่ยเนี่ยเขาจะถ่ายตรงนี้แล้วเธอเดินมานะเขาจะถ่ายวิดีโอ เนี่ยมันเหมือนเธอเดินออกมาจากอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเธอไปเดินตรงนี้แล้วชึบไปเดินมาอย่างเงี้ยออกมา จะให้สัญญาณนะ แล้วเดี๋ยวเขาเรียกแล้วเธอก็เดินมาตรงนี้นะ ฮะ ไม่ใช่เดินมาก่อนเดินมาก่อนแล้วเดินให้มันจุดก่อนเธอจะเลยไปแล้วเขาค่อยเรียกแล้วเธอค่อยเดินมาหาเขา เดี๋ยวเขาจะนับนะ โอเคไหม เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเขาตั้งฉากก่อน หนึ่งสองสาม เฮ้ย ท่านเจ้าคุณ <laughs> นั่นใช่ท่านเจ้าคุณหรือเปล่า พยูนอยู่นี่ <laughs> เดี๋ยวไปใส่นี่ดีกว่าเดี๋ยวไปใส่เพลงดีกว่า เออ
ไหนขอดูหน่อย
มีแต่คนขำ นี่ไงเฮ้ย ท่านเจ้าคุณ
มืดจัง
ไปไปไปพูดมาก
มืดจัง
ไม่ชอบผู้ชายพูดมาก
มืดจัง
<laughs> ตามรูปนิ่งดีกว่าปะ
ไม่ไม่ตรงนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่
เฮ้ยเธอไม่เชื่อเขาว่า
จริงเหรอ
อีกทีนึงไป อีกถ่ายอีกทีนึงเดี๋ยวถ่ายรูปให้อ่ะเดินออกมานี่นี่ นี่เดินออกมานะ
อู้ตรงนี้สวยว่ะ พี่ไปที่ตรงนี้ตรงนี้
นี่นี่ไปยืนตรงนี้ก่อนไปก่อน ตรงนี้แหละแค่นี้มาตรงนี้นิดนึง เออเออเออประมาณนั้นประมาณนั้นเดี๋ยวจะถ่ายผ่านนี้ไป ออกออกไปนิดนึงออกไปนิดนึงเออเออ เออเอ้ยเรา หนึ่งสอง หนึ่งสองเออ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 โอ้ย ฉันก็ถ่ายตั้งนานจะไปยืนอีกข้างหลังเนาะ ไม่ถ่ายก็ไม่มาเดินกัน หนึ่งสองมองไปทางนู้นค่ะ เออเออเหมือนท่านเจ้าคุณน่ะ ยิ้มยิ้มหน่อยหันมายิ้มกับกล้องหน่อย ยิ้มเลยยิ้มแบบยิ้มกาวใจยิ้มกระชากใจ เออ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 เวรกรรมเราแล้วผัวขวัญ
กรรม
เวรกรรม
ได้ไหมขอดูก่อน
เราแล้วผัวขวัญ เทลาสายันเดี๋ยวไปแต่งให้ หล่อกว่าตัวจริงแปดสิบเท่า
<laughs> มันก็แน่นอนอยู่แล้วฟอร์ดมันไม่ใช่ หน้าสดดีเนาะ
เออ
ฟอร์ดมันหน้าเหมยตู
เอออ่าแรงนะ
เอาฟอร์ดก็จริงเดี๋ยวนี้ฟอร์ดก็แต่งรูป
พาดพิงนะ มาจูบกันก่อนโอ้ยไม่ได้มันนี้มันไม่เหมาะสม
เหมือนกัน อ๋อ
เราจะมาจูบกันในนี้ไม่ได้ ผีสางนางไม้ท่านจะลงโทษเหรอ อยุธยาค่ะ ทุกคนอากาศดีมากร่มมากชอบเขาเปิดไฟอ่ะ แต่อุ้ยมุมนี้สวยอ่ะ มุมนี้สวยมาก เธอมุมนี้สวย เดินมาเลยเดินมาเลยเดี๋ยวจะถ่าย เออ เออ เฮ้ยรูปนี้สวย นี่นี่รูปนี้รูปนี้ นี่สวย
เฮ
เท่นะอันนี้เท่นะอันนี้เท่นะ
้ยเท่
อันนี้เท่นะ
ผมจัง
ฮะ ข้ามข้ามกว่านี้จะสวยไม่ต้องมาพูดมากค่ะ
อยากไปนั่งเรือ
นั่งเรืออะไรตอนนี้เล่า
มันมีนั่งเรือตอนกลางคืนเดี๋ย
ไหนนั่งที่ไหน
ที่กาลเกตนั่งอ่ะ
ไม่ดูก่อนมันที่ไหนยังไงหาข้อมูลอย่าพูดเพ้อเจ้อ หาข้อมูลเลย
เตรียมงานเนาะ
ถ้าจะไปถ้าจะไปก็หาข้อมูลเลย
ได้ได้ได้
ทุกคนมุมนี้สวยมากนี่เห็นปะ เนี่ยถ้าเธอเดินมาจากเหมือนเหมือนคุณคุณพี่ขั้นนั้นที่เดินมาอุ้ยสวยเนี่ยดู นี่ฟอร์ดไปเดินมาไป
ได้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 
นี่นี่ไปไปไป <laughs> อย่าดุน้อง มึงไม่ต้องพูดมากค่ะ พูดมากพูดเยอะรู้ไปหมด นู่นเดินไปแล้วนู่น เดินกลับมาค่ะเดินกลับมา เดินกลับมาหนึ่งสองเออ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 เมมเต็มนี่ เฮ้ยเดินเดินขอขอวีดีโออันหนึ่งได้ปะ เดี๋ยวแป๊บนึงของ <laughs> ได้สิก็รูปเขาทั้งนั้นไม่ใช่รูปดิฉันถอยไปอีกมันยังไม่หลุดเฟรมค่ะ ไปอีกเดี๋ยวจะบอก อีกอีก อีก โอเคโอเคเดี๋ยวหนึ่งนับ หนึ่งสองสาม โอ้ยท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณค่ะ พยูนอยู่นี่ค่ะท่านเจ้าคุณ
ใช่ไหมใช่ไหม
โอ้ยตายแล้วเหมือนหลุดมาจากทวีภพเลย อยุธยาเขาเชียร์บอลกันแล้วเหรอคะ สมัยอยุธยามีเชียร์บอลด้วยหรือเจ้าคะ
เอาไม่เรียกหยุดไม่อะไรเลย
อะไรนะเจ้าคะ
ไม่เรียกหยุดไม่เรียกอะไร
เอาไม่ต้องหยุดหรอกค่ะเอาแบบธรรมชาติค่ะท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณเชียร์ลิเวอร์พูลเหรอคะ ฟอร์มไม่ดีท่านเจ้าคุณยังเชียร์อีกเหรอคะ
ปะ
มีคนบอกว่าเรือนแพกุ้งเผา
ใช่ไหมที่เขาล่องเรือกัน
ไม่รู้
เดี๋ยวคนหาข้อมูลก่อน
เดี๋ยวไปลงอันนี้นิดนึง แพรรี่อยู่ไหนอยู่อยุธยาค่ะกำลังจะหาที่ไปต่อ ตอนนี้ ค่ำไหนนอนนั่นค่ะ ค่ำไหนนอนนั่นค่ะทุกคนเพราะว่า ค่ำไหนนอนนั่นเลย
เนี่ย วัดชัยวัฒนารามเนี่ย
ไม่แล้วเขามีให้เช่าให้อะไรยังไงไม่ใช่ดูแค่คลิปนั่น
โอ้นะ
ไหนว่าจะไปราชบุรีไม่ไปแล้วค่ะไปไม่ทันไปพรุ่งนี้ ไปไม่ทันค่ะทุกคนแผนเปลี่ยนได้เสมอเพราะเราขับรถเองไปเองแล้ววันนี้ก็แวะไปซื้อที่นอนด้วยหมดไปสามหมื่นกว่าบาท <laughs> วัดชัยเหรอมันมีเหรอ วัดชัยเอาไปวัดชัยวัฒนารามไปเขาบอกว่าหัวค่ำถ่ายรูปสวยมาก ไปโอเคไปวัดชัยเขาไม่ปิดใช่ไหม โอเคเดี๋ยวดิฉันจะพาแฟนดิฉันไปถ่ายรูปวัดชัย
ดี
ดิฉันไม่ถ่ายหรอกให้แฟนเขาถ่าย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปตามที่บอกนะคะ
โอเคมันมีล่องเรือไหมเนี่ย โอ้ยเยอะ
ไปวัดชัยวัฒนาราม ยุงเยอะไม่เป็นไรค่ะใส่กางเกงขายาวมา
ว้าย
วันนี้ใส่ธีมขายาวจ้ะ
อู้สวย
ใช่ตลาดตรงนี้ดิฉันเคยไปเดินของกินเยอะมาก ตลาดใกล้วัดมหาธาตุเยอะมาก วัดชัยปิดแล้วไหมเวลานี้เออทุกคนวัดชัยปิดหรือยังอะ
แต่ว่าล่องได้ไหมล่องเรือได้ไหม
มันปิดหรือยังคะทุกคน ล่องเรือได้อยู่ไหมล่องเรือได้อยู่ไหม แฟนเขาอยากล่องเรือ ไม่ปิดปกติปิดนะอ้าวยังไงวะกู ล่องเรืออยุธยากลางคืน มีงานไฟอยู่ บรรยากาศดีมากเดี๋ยวตกลงยังไงทุกคนขอข้อมูลหน่อยสิ ล่องเรือต้องไปที่ไหนคะที่ตรงวัดชัยอ่ะไปตรงไหนที่เขาให้ล่องเรือ เราต้องไปขึ้นตรงไหน ตอนนี้มีงานจัดไฟที่วัดอ๋อเหรอ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะ รู้ว่ามีล่องเรือแต่ล่องเรือที่ไหนยังไง ไม่เราจอดรถไปตรงไหน
นี่
วัดชัยยังไม่ปิดอ่าโอเค เดี๋ยวจะให้แฟนถือกล้อง
วัดอันนี้คือวัดมหาธาตุอยุธยาใช่ไหมครับ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน วัดใหญ่ชัยมงคล ไม่ใช่วัดชัยวัฒนาราม ไม่ใช่วัดใหญ่ชัยมงคลวัดชัยวัฒนารามไม่ใช่เหรอ สรุปดิฉันสามารถเชื่อใครได้บ้าง เออวัดชัย อ้าววัดใหญ่ชัยมงคล เออวัดชัยวัฒนาราม ไม่ใช่วัดใหญ่ชัยมงคลวัดชัยวัฒนารามค่ะที่ถ่าย เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป สรุปคือดิฉันไม่สามารถเชื่อพวกคุณได้เลย อืม
อึ๊บ สรุปต้องไปทางไหนครับ
วัดชัยวัฒนาราม
วัดชัยวัฒนาราม
อ่ะถือให้มัน
ได้ครับ
มันจะได้เห็น
เห็นฟอร์ดเหรอ
ใช่ให้มัน อืมให้มัน
มาก
เรากำลังจะไปวัดชัย
สวัสดีครับทุกคนวัด ชัยจะไปใส่ชุดไทยล่องเรือให้ดูนะ
วัดชัยวัฒนาราม
วัดชัยวัฒนาราม